ทราบว่าตั้งแต่เปิดเทอมมานี่ รายได้ของการขายอาหารที่โรงอาหารนิเทศนี่เพิ่มขึ้นหรือเปล่าครับ
ก็เพิ่มขึ้นเป็นบางวันนะคะ แต่บางวันก็อาจจะน้อยลงเหมือนเอ่อปกติของทุกปีเทอมสองเด็กจะน้อยลงหน่อยนึงอะค่ะ แต่ปีนี้ค่อนข้างเด็กค่อนข้างสนใจการเรียนมากขึ้น ค่ะยอดขายของแต่ละร้านก็อาจจะเพิ่มขึ้นในระดับหนึ่งนะคะ
แล้วทำไมสาเหตุที่ถึงมากินที่โรงอาหารนิเทศเป็นประจำครับ
ก็ ที่นี่มันดูไม่แออัดเท่าไหร่ครับแล้วก็บรรยากาศจะดีกว่าโรงทุกโรงอาหาร